สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า สิ่งมหัศจรรย์ของไสยศาสตร์ ตอนที่หนึ่งค่ะ ชาติไทยของเราเป็นชาติที่มีความมหัศจรรย์ลี้ลับซับซ้อนแต่ครั้งดึกดำบรรพ์มาแล้ว เรื่องไสยศาสตร์เมื่อครั้งข้าพเจ้าอยู่ในวัยรุ่น ได้เคยพบประสบเหตุการณ์ด้วยตนเอง และเพื่อนฝูงที่เคารพรัก ปฏิบัติตนอยู่ในศีลสัตย์เชื่อถือได้ เล่าเหตุการณ์ที่ประสบพบเห็นมาแล้วให้ฟัง แต่ไสยศาสตร์ส่วนมาก เรามักจะเห็นแต่ผลปลายเหตุ ส่วนต้นเหตุยังไม่สามารถพบเห็น พอที่จะนำออกพิสูจน์ให้รู้ได้ คงยังเป็นสิ่งลี้ลับอยู่อย่างเดิม ยังไม่สามารถคลี่คลายให้กระจ่าง ให้เห็นผลต้นเหตุทั่วไป ข้าพเจ้าจำได้เมื่อหลายปีมาแล้ว วันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนรุ่นพี่ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือมาก ข้าพเจ้าเรียกท่านผู้นี้ว่าคุณพี่ตลอดมา และครั้งหลังท่านมีตำแหน่งเป็นเลขากระทรวงพาณิชย์จนครบอายุราชการออกรับบำนาญ ท่านผู้นั้นคือคุณสนิทชาตินันท์ ข้าพเจ้าเคารพในความดีของท่าน ซึ่งท่านมีพร้อมทั้งศีลธรรม พรหมวิหารสี่ และความสันโดษ เมื่อสมัยก่อน ท่านผู้นี้ไม่ยอมเชื่อสิ่งใดที่ไม่มีเหตุผล ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ต่อมาได้ประสบเหตุการณ์แปลกประหลาดลี้ลับมหัศจรรย์ด้วยตนเอง จึงยอมเชื่อว่า ในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับซับซ้อนมากมาย วันนั้นเมื่อได้รับโทรศัพท์ ตอนหนึ่งคุณพี่บอกว่า คืนนี้เขาจะมีการขุดตุ๊กตาดินในทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องฝังรูปฝังรอย ถ้ามีเวลาอยากให้มาดูเป็นของมหัศจรรย์ ในยุคนี้สมัยนี้หาดูของจริงได้ยาก คล้ายกับวิชานี้จะสาบสูญไปแล้ว ข้าพเจ้าได้ยินก็มีความตื่นเต้น เพราะมีความสนใจในสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์มานานแล้ว ทั้งในยุคปัจจุบัน แม้จะมีจริงเกิดขึ้น ก็หาคนเชื่อยาก สำหรับข้าพเจ้าเคยได้ประสบกับตัวเองมาแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะไม่เชื่อ แต่เป็นธรรมดา มีของจริงเกิดขึ้น ก็ย่อมจะมีของไม่จริง หรือของปลอมติดตามมา ทำให้คนเข็ด เมื่อพบของจริง ก็เหมาเป็นเรื่องหลอกลวงไม่จริงไปหมด ข้าพเจ้าเองก็เป็นผู้ที่ไม่ใช่จะเชื่อเรื่องอะไรง่ายๆ โดยไม่คิดพิจารณาดูเหตุผล เพราะในยุคนี้ ของปลอมมีมากกว่าของจริง วิทยากลสมัยนี้ก็แทบแยกกันไม่ออกว่าจริงหรือไม่ แต่ผู้ที่โทรศัพท์มาบอกข้าพเจ้าผู้นี้ เป็นผู้มีศีลมีสัตย์ ทั้งเป็นเนติบัณฑิตในทางนิติศาสตร์ เป็นผู้ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ในเรื่องไม่มีเหตุผล ฉะนั้น ท่านผู้นี้บอกมา ข้าพเจ้าก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรว่าจะไม่ใช่ของจริง ข้าพเจ้าได้ยินเช่นนั้น จึงย้อนถามไปว่า อาจารย์ไสยศาสตร์ท่านอยู่ที่ไหน ของเช่นนี้ผมอยากพบเห็นด้วยตาของตนเอง เพื่อบันทึกไว้ให้คนรุ่นหลังที่สนใจอยากรู้ จะได้รู้ความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่ข่าวโคมลอยเหมือนอย่างที่เขาพูดกัน แต่เรื่องนี้เมื่อคุณพี่ไปประสบเหตุการณ์มาด้วยตนเองแล้ว ผมเชื่อแน่ว่าเป็นความจริง เสียงคุณพี่พูดมาว่า เรื่องก็แปลกประหลาด ไม่คิดเลยว่า ในยุคนี้จะมีสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ลี้ลับเกิดขึ้นได้ อาจารย์ทำพิธีผู้นี้ มีคนไปเชิญมาจากที่ชายแดน ระหว่างเขตกาญจนบุรีกับแดนดงกะเหรี่ยง ชื่ออาจารย์ม่วง มาอยู่หลายวัน ได้ลงมือขุดฝังรูปทางฝั่งธนนี้ เท่าที่ขุดมาหลายคืน ขุดได้พวกฝังรูปฝังรอยแล้ว จำนวนสี่สิบกว่าแห่ง ผมก็ได้พึ่งไปดู เห็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ผมได้ไปเห็นมาแล้วก็นึกถึงคุณ เพราะรู้ว่า คุณเป็นคนสนใจในเรื่องอย่างนี้ อยากให้ได้มาพบเห็นด้วยตนเอง ในสิ่งที่สมัยนี้หาดูยาก ถ้าเราไม่ได้พบเห็นด้วยตนเองแล้วก็เชื่อยาก แม้จะมีผู้ยืนยันว่าได้เห็นมากับตา เราก็ยังเชื่อไม่สนิท เพราะเราไม่เห็นด้วยตนเอง ข้าพเจ้าถามว่า คุณพี่ไปเห็นมา อาจารย์แกทำพิธียังไง คุณพี่พอจะเล่าเรื่องให้ผมทราบทางโทรศัพท์ได้ไหม เสียงคุณพี่พูดว่า ก็พอจะเล่าได้ แต่คิดว่า ถ้าได้มาพบมาเห็น ก็จะได้รายละเอียด เพราะได้มารู้เห็นด้วยตนเอง ข้าพเจ้า ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอยากจะรู้พิธีที่คุณพี่ไปเห็นมาแล้ว พอจะรู้ไว้ก่อน เสียงคุณพี่บอกว่า ก็ได้ ผมจะเล่าให้ฟัง เท่าที่ผมได้ไปพบมาก็คือ อาจารย์ผู้นี้รู้สึกมีญาณ สามารถเข้าสมาธิ รู้ว่าที่ตรงไหนมีการฝังรูปฝังรอย สามารถจะสั่งคนขุดลงไป ลึกบ้างตื้นบ้าง เมื่อขุดไป ทุกคนก็จะพบตุ๊กตาปั้นด้วยดินเป็นคู่กอดกัน เข้าใจว่า สมมุติว่าเป็นหญิงชาย ใช้ด้ายสายสิญจน์มัดตัวให้ติดกัน เมื่อขุดขึ้นมาแล้ว บางแห่งฝังไว้นาน เก่าจนเละ บางคู่มัดด้ายสายสิญจน์เก่าจนเปื่อยยุ่ยแล้วก็มี สิ่งที่แปลก บางแห่งก็อยู่ในดงหญ้ารก ต้องถางหญ้าขุดลงไป จึงพบรูปตุ๊กตาดินแบบเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ และสิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือ อาจารย์ได้นั่งดูว่า มีฝังรูปฝังรอยอยู่ในที่ซึ่งบัดนี้ เขาสร้างเป็นอาคารแล้ว ไม่สามารถที่จะขุดได้ อาจารย์ยังมีพิธีที่จะเรียกให้ออกมาอยู่นอกอาคาร เพื่อขุดออกอย่างพิสดาร คืออาจารย์ได้ทำพิธีบริกรรม เรียกรูปที่ฝังอยู่ใต้อาคาร ออกมาที่ว่างนอกอาคาร ซึ่งก็มีวัตถุเป็นฝาครอบอยู่บนดิน แล้วบริกรรมพระเวท โดยให้คนเฝ้าอยู่ หากว่าฝาที่ครอบไว้นั้นสั่นคลุกคลักอยู่ภายใน ก็ให้ขุดลงไปได้ เพราะแสดงว่ารูปรอยที่อยู่ใต้อาคารนั้น ได้ถูกเรียกออกมาแล้ว เมื่อขุดลงไป ก็จะพบตุ๊กตาดินคู่ สมมุติว่าเป็นชายหญิงกอดติดกัน มัดด้วยด้ายสายสิญจน์เช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องแปลกที่หาดูไม่ได้ จึงอยากให้คุณได้พบได้เห็น มาให้ได้นะ ข้าพเจ้าได้ยินคุณพี่เล่ามาทางโทรศัพท์นั้น ก็มีความสนใจ จึงอยากไปดูให้รู้ให้เห็นด้วยตนเอง เพื่อจะบันทึกไว้ให้ผู้สนใจ จึงถามไปว่า คุณพี่จะให้ผมไปที่ไหน วันไหน เวลาใด เสียงคุณพี่พูดว่า คืนนี้มาที่บ้านผม เวลาสองยาม เราจะได้ไปด้วยกัน เมื่อคืนก่อน ผมได้ไปดูพิธีเวลาตีสอง หลังเที่ยงคืนไปแล้ว ข้าพเจ้าได้ยินเช่นนั้นก็ไม่สบายใจ เพราะข้าพเจ้าไม่ยอมเดินทางในเวลากลางคืน ซึ่งบ้านคุณพี่อยู่ที่หน้าวัดอุดมรังสี ถนนจรัญสนิทวงศ์ และให้ไปถึงเวลาสองยามจึงไม่สบายใจ เพราะการขุดฝังรูปฝังรอยกว่าจะเสร็จ ก็เห็นจะจวนสว่าง ทั้งเวลานั้น สุขภาพข้าพเจ้าก็ยังไม่ปกติ จึงไม่อยากจะไปตรากตรำตลอดคืน สังขารพักผ่อนไม่พอจะทรุดโทรมลง แต่ก็เสียดายที่พลาดโอกาสได้พบเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่จะได้ประสบการณ์ด้วยตนเอง ซึ่งเมื่อคิดพิจารณาด้วยเหตุผลแล้ว ก็ได้ตัดสินใจอย่างเสียดายที่จะหาประสบการณ์เช่นนี้คงไม่มีอีกแล้ว ข้าพเจ้าจึงบอกคุณพี่ไปว่า ผมเห็นจะไปไม่ได้ เพราะสุขภาพยังไม่ปกติ ต้องพักผ่อน จะฝืนสังขารไป คงไม่คุ้มกับความทรุดโทรม ถ้าเป็นเวลากลางวันก็พอจะไปได้ เสียงคุณพี่บ่นมาทางโทรศัพท์ว่า น่าเสียดาย คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว เขาขุดมาสี่สิบกว่าแห่งแล้ว ขุดลงไปไม่เคยพลาดเลย หาดูได้ยาก เมื่อข้าพเจ้าพลาดในโอกาสครั้งนั้น ทำให้เกิดความเสียดายไม่รู้หาย คิดว่าคงจะไม่มีโอกาสได้ประสบด้วยตนเอง คงจะหมดหวังที่จะพบเห็นความจริงที่ได้ผ่านไปแล้ว ต่อจากนั้น เวลาได้ผ่านไปเป็นปีๆ ข้าพเจ้าได้พบข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ จำไม่ได้ว่าวันอะไรที่เท่าไหร่ ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความสนใจขึ้นมา เพราะเรื่องไสยศาสตร์นั้น ข้าพเจ้าสนใจอยู่ก่อนแล้ว และไม่สนใจใครจะว่างมงาย ก็คิดว่าใครจะมารู้ดีกว่าตัวเองที่เคยได้ประสบเหตุการณ์มาแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเคยประสบเหตุการณ์ คนส่วนมากไม่เคยมีประสบการณ์ ก็มักจะพูดไปตามอารมณ์ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะเชื่อหรือไม่ เมื่อพบกับคุณประสิทธิ์การุญยวณิช ได้ถามข้าพเจ้าว่า คุณทอสนใจข่าวที่คุณประธานดวงรัตน์เป็นนายกสมาคมทนายความได้ปวดท้องเจ็บหน้าอก รักษาทางแผนปัจจุบันไม่หาย ไปหาอาจารย์ทางไสยศาสตร์รักษา ดึงตะปูจากลำตัวด้านสีข้าง และดึงสายสิญจน์ออกมาจากสีข้างของลำตัว ถ้าสนใจเรานัดไปสัมภาษณ์ ซึ่งต้องบอกให้คุณประธานดวงรัตน์รู้ก่อน ผมจะได้นัดเวลา ข้าพเจ้าบอกว่าสนใจมากในเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องลี้ลับ และท่านผู้ที่ได้ประสบเหตุการณ์ เป็นคนไข้ไปรักษาเอง ก็เป็นผู้ที่สังคมทั่วไปรู้จัก เป็นเรื่องที่มีพยานหลักฐาน เหตุผลพร้อมที่เราจะเชื่อถือได้ คุณประสิทธิ์การุญยวณิชบอกว่า เมื่อคุณทอสนใจ ผมจะได้ไปนัดคุณประธานดวงรัตน์ว่า คุณทอสนใจมาก อยากสัมภาษณ์เรื่องนี้เพื่อเขียนบันทึกไว้ให้เป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังที่มีความสนใจต่อไป เมื่อเราได้นัดว่าจะไปสัมภาษณ์คุณประธานดวงรัตน์ เมื่อถึงกำหนดเวลาบ่ายวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ข้าพเจ้ากับคุณประสิทธิ์ได้ไปที่สำนักงาน เราได้นั่งสนทนากับพันตำรวจตรีท่านหนึ่ง และคุณประธานดวงรัตน์ก็เข้ามาในสำนักงาน ได้มีโอกาสรู้จักกับท่าน ท่านได้ให้ความอบอุ่นเป็นกันเอง ด้วยการแสดงออกทางกริยาท่าทาง ตลอดเวลาที่ได้สนทนา ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเกรงใจ ข้าพเจ้าอดที่จะขอบคุณท่านไม่ได้ เราได้ใช้เวลาที่ยาวนานในการสนทนาสัมภาษณ์ตลอดเวลา รู้สึกว่ากิจการมาก เพราะโทรศัพท์เข้ามาเป็นระยะ ขอพูดไม่ขาดสาย แต่ท่านได้งดงานอื่น ได้ให้เวลาแก่เราโดยเฉพาะอย่างเต็มที่ เป็นเวลาอันยาวนาน รู้สึกท่านได้เปิดเผยสิ่งลี้ลับซับซ้อนที่ได้ประสบกับตนเอง เปิดเผยความจริงที่ลี้ลับมหัศจรรย์ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจทั่วไป ข้าพเจ้าได้ถามว่า การเริ่มเจ็บปวดครั้งแรกเป็นอย่างไรครับ ท่านได้บอกว่า คือเป็นอย่างนี้ครับ แล้วท่านก็ได้เริ่มเรื่องเล่าให้เราฟัง เมื่อผมได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกสมาคมทนายความ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นประมาณ ห้าหก วัน เกิดรู้สึกว่า อยู่เฉยๆ ก็ปวดท้องขึ้นมา และปวดร้าว เสียวขึ้นทางหัวใจ เวลาที่จะขึ้นนั่งรถ ก็ต้องค่อยๆขึ้น ถ้ากระทบกระเทือนก็จะเสียวแปลบ เหมือนมีอะไรไปบีบรัดหัวใจ ตรงท้องน้อยเจ็บมาก แต่บางเวลาไม่เจ็บ ก็พอจะไปไหนไปได้ แต่ถ้าเจ็บขึ้นมา ก็ต้องเอามือกุมหน้าอก มันเป็นความทรมาน ในชีวิตของผมไม่เคยเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อน ผมเป็นคนแข็งแรงตลอดมา ไม่เคยเจ็บป่วย จนมาคราวนี้ เวลาจะเจ็บรู้สึกมันปวดร้าว เหมือนสีข้างจะแตก หัวใจปวดร้าวอย่างบอกไม่ถูก ในชีวิตของผม ก็เพิ่งจะมารู้สึกคราวนี้ว่า การเจ็บชนิดปวดร้าวมันเป็นอย่างไร เมื่อพรรคพวกเขารู้ ก็ขอร้องให้ผมตรวจรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เพราะเขารู้จักด็อกเตอร์นิพนธ์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ เมื่อผมได้รับการแนะนำจากผู้หวังดี ทั้งผมรู้สึกการเจ็บป่วยมีอาการไม่น้อย ผมก็ตกลงไปขอให้รักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ พบกับคุณหมอนิพนธ์ วันนั้นคุณหมอนิพนธ์ได้ให้การต้อนรับ และอุตส่าห์มาตรวจด้วยตนเอง ได้เข้าเครื่องตรวจโรคทุกโรคทุกแบบ แต่ก็ไม่พบสาเหตุของโรคว่าเกิดจากอะไร จึงทำให้เกิดความปวดร้าวรุนแรงเพียงนี้ วันนั้นตรวจทุกอย่าง เพียงแต่ไม่ได้เอ็กซเรย์เท่านั้น หมอได้ถามผมว่าออกกำลังกายอะไรบ้าง ผมก็บอกว่าก่อนนอนผมจะออกกำลัง แล้วก็แสดงท่าออกกำลังกายให้หมอดู หมอสันนิษฐานว่าคงจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ เพราะตรวจแล้วโรคอื่นไม่มี ร่างกายเป็นปกติ หมอบอกว่าลองเอายาไปกินสักสี่วัน เมื่อยาหมดแล้วค่อยมาตรวจใหม่ ยานี้กินสี่เวลา เช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน จากนั้นผมก็ได้กินยาตามที่หมอสั่ง กินยาได้สามวัน อาการไม่ทุเลา กลับมีอาการเจ็บปวดรุนแรงขึ้น ปวดรัดหัวใจทางซ้าย ยาของหมอไม่ได้ผล อาการหนักกว่าก่อน ผมนอนทนความเจ็บปวดจนนอนหลับไม่ได้ ต้องใช้วิธีนั่งหลับ เอาหมอนข้างวางที่ขา ก้มตัวลงหลับ ใครจะมาถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้ มันเหมือนมีไฟฟ้าเสียวปลาบเข้าถึงหัวใจ วันนั้นจำได้ว่า เป็นวันศุกร์ที่สองมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีเพื่อนมาเยี่ยมและชวนออกไปกินข้าวตอนหัวค่ำที่ร้านเสียโป ร้านอยู่หน้าโรงเรียนเตรียมทหาร ใกล้กับชายทะเลจันเพ็ญ เพื่อนเห็นผมแสดงสีหน้าเจ็บปวดขึ้นมา จึงได้ถามถึงสาเหตุ ผมก็เล่าถึงการเจ็บป่วย ได้รักษาแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้ผล กลับทรุดหนักลงไปอีก บางเวลาผมต้องทนทุกข์ เจ็บปวดแทบจะทนอยู่ไม่ไหว ใครจะมาแตะต้องแถวบริเวณหน้าอก และบริเวณสีข้างด้านซ้ายแล้ว เหมือนมีไฟฟ้าแล่นแปลบเข้าหัวใจ ปวดร้าวอย่างทรมาน บางเวลาก็ทุเลาไปไหนไปได้ เพื่อนนั่งฟังผมเล่าอาการป่วยอย่างสงบ เมื่อรู้ว่าวิธีการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันไม่หาย เพื่อนก็ออกความเห็นแนะนำว่า เมื่อรักษาทางแผนปัจจุบันไม่ได้ผล ก็อยากจะให้ลองรักษาทางไสยศาสตร์ดูบ้าง และอาจารย์รักษาทางไสยศาสตร์ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก ถ้าตกลงใจจะรักษา เพื่อนยินดีจะพาไป เมื่อผมมาคิดดูว่า เรารักษาแพทย์แผนปัจจุบันนี้ไม่หายแล้ว ก็ควรจะลองดูทางไสยศาสตร์ ความจริงผมก็ไม่เลื่อมใสเชื่อถือในทางไสยศาสตร์มาก่อน ไม่เคยคิดจะรักษา วันนั้นเห็นจะเป็นกุศลผลบุญของผมจะหาย ทำให้บอกเพื่อนว่า เมื่อหมดทางรักษาในแผนปัจจุบันอยากจะลองดู ความจริงแล้ว เราไม่เคยได้นัดแนะกันมาก่อน มาตกลงตัดสินใจเอาที่ร้านอาหารจีนจะค่ำอยู่แล้ว ทั้งผมก็ไม่เคยรู้จักอาจารย์ไสยศาสตร์ผู้นี้ว่าชื่ออะไร อยู่ที่ไหน เมื่อกินข้าวเสร็จ เพื่อนก็ขับรถพาไป บอกว่า อาจารย์อยู่ใกล้ๆที่ซอยสวนพลูนี่เอง เมื่อเพื่อนขับรถไปถึงบ้านอาจารย์ เปิดประตูเข้าไป มองเห็นในบ้านอาจารย์ มีผู้สูงอายุนั่งพับเพียบอยู่หลายคน เพื่อนผมเข้าไปหาอาจารย์ บอกว่าผมจะมาหา อาจารย์มองดูผมแล้ว เหมือนจะรู้ว่าผมมาทำไม เอามือแตะที่สีข้างด้านซ้ายของผม แล้วอาจารย์ก็สะดุ้งเหมือนถูกของแหลมแทง ส่วนผมก็รู้สึกว่า การแตะของอาจารย์ทำให้ปวดร้าวเหมือนไฟฟ้าจี้แล่นเข้าสู่หัวใจ ทนไม่ได้ก็ร้องโอยออกมา อาจารย์เมื่อแตะที่สีข้างผมแล้ว ทำให้สะดุ้งหน้านิ้วคิ้วขมวด บ่นระบายความรู้สึกออกมาว่า นี่เขาเล่นกันรุนแรงหนักถึงขนาดนี้เชียวหรือ ทำไมถึงได้ใจโหดร้ายถึงเพียงนี้ แล้วหันมาทางผมบอกว่า คุณประธาน คุณยังออกจากบ้านผมไม่ได้นะ คุณโดนทำอย่างหนักและรุนแรงมาก เขาได้กำหนดชะตากรรมของคุณไว้แล้ว ผมได้ฟังอาจารย์พูดก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะเวลานั้นกำลังเจ็บปวด จึงหมดความสนใจอย่างอื่น อาจารย์สั่งให้ผมรออยู่ ผมก็ต้องรอ ผมเดินไปที่เก้าอี้เอกเขนกครึ่งนั่งครึ่งนอน เพื่อให้คลายความเจ็บลงบ้าง รออาจารย์ที่ห้องรับแขก วันที่ผมไปหาอาจารย์ เป็นเวลาจะย่ำค่ำอยู่แล้ว เมื่อพวกผู้ที่มาหาได้ทยอยกันออกจากบ้านอาจารย์ไปหมด อาจารย์จึงได้บอกว่า คราวนี้ถึงคุณประธานแล้ว ต้องรอน้ำมนต์ เมื่ออาจารย์พูดแล้วก็ตะโกนสั่งลูกศิษย์ให้เอาผ้าขาวม้ามาให้ผมผลัดเพื่ออาบน้ำมนต์ เมื่อผลัดผ้าเสร็จก็ให้ผมมานั่งบนกระดานสามแผ่น ปูไว้กับพื้นสำหรับอาบน้ำมนต์ แล้วอาจารย์ก็หันมาบอกกับผมว่า คุณเนี่ยโชคดี เพราะมาทันเวลา เขากำหนดวันดับของคุณไว้แล้ว ถ้าคุณมาช้าแก้ไม่ทัน คุณก็จะสิ้นอายุในวันพุธนี้แน่ เมื่อผมไปนั่งเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็ขึ้นไปทำพิธี สักครู่หนึ่ง เด็กก็ยกขันใหญ่ที่ใส่น้ำมนต์ลงมา อาจารย์ก็ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้หิน แล้วก็เอาขันตักน้ำมนต์จากขันใหญ่ มาเทรดบนตัวผม แล้วก็ท่องเวทมนต์ไปด้วย เอาน้ำมนต์รดและสาดไปตามตัวผมทั่วไปถึงปลายเท้า สักพักหนึ่ง อาจารย์ก็โดดลงมาจากที่ยืนรดน้ำมนต์ จับเข้าที่สีข้างผม ปากก็ร้องเรียกว่า ใครอยากดูมาเร็วๆ คนที่พาผมไปกับผู้ที่อยู่ในบ้านอาจารย์ รีบลุกมาถึง ก็มองเห็นตะปูโผล่ขึ้นมา ก็รีบดึงออก ผมเจ็บปวดกัดฟัน แต่ก็สุดทน ต้องร้องดังลั่นออกมา เพราะหมดความละอาย เมื่อเวลาตะปูยังโผล่คาอยู่ ยังออกไม่พ้นตัว อาจารย์เรียกศิษย์ที่เป็นนายตำรวจให้รีบขึ้นไปเอาน้ำมนต์บนบ้านมาเร็วๆ ศิษย์คงจะตื่นเต้นตกใจ ไปหยิบขันน้ำมนต์ผิดมา ก็ถูกอาจารย์ดุว่าไปเอามาผิดๆประเดี๋ยวตาย ถ้ามันจะหนีกลับเข้าไปอีก เมื่อศิษย์วิ่งขึ้นไปได้น้ำมนต์ที่ถูกต้องมาแล้ว อาจารย์ก็บริกรรมเสกเป่ารดน้ำมนต์ แล้วก็มีผู้ช่วยมาช่วยกันดึงตะปูหลุดออกมาได้สองตัว พอตะปูออกมาได้แล้ว อาจารย์ก็เอาสำลีชุบน้ำมันมนต์มาปิดแผล ทันใดนั้น อาการเจ็บปวดในบริเวณที่ตะปูหลุดออกมา ก็หายเจ็บปวดยังกับปลิดทิ้งทันที อาจารย์บอกว่า วันนี้ดึกแล้ว เพราะเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่า เดี๋ยวคุณจะแพ้แรง เอาไว้พรุ่งนี้จะได้เอาตะปูออกอีกยังไม่หมด ผมบอกกับอาจารย์ว่า พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันกำหนดนัด เขาจะจัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่ง ผมมาไม่ได้ อาจารย์บอกว่า วันเสาร์มาไม่ได้ ก็ต้องมาเช้าวันอาทิตย์ ถึงยังไงก็ต้องมาให้ได้ รีบทำให้เสร็จก่อนวันพุธ อย่านอนใจไม่ได้ เพราะเขาทำคราวนี้หนักมาก และรุนแรง จะเอาให้ถึงตาย ต้องมาให้ได้วันอาทิตย์เช้า ไม่ต้องทานข้าวมา ผมก็รับคำอาจารย์ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ